สวัสดีค่ะ พบกับมินิเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ที่นี่เลย Ford นะคะ มากับรถคันงามๆเท่ๆอีกหนึ่งคันที่เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตามแบบฉบับเดิมเลยค่ะ แต่งอลังเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง มาเลยค่ะ อย่างตัวแรกนะคะที่ตัวนี้ที่ลูกค้าว่าอยากได้หลักๆเลยค่ะ คือตัวนี้แหละค่ะสกู๊ปนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นสีดำด้านผสมกับสีดำเงานะคะ เพื่อให้กลืนเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ดูใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เวลาในการขับขี่มันก็ไม่ได้บังทัศนวิสัยสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังโอเคอยู่เนาะ และที่ถัดมานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นในเรื่องของชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเราค่ะ เป็นที่นิยมและชื่นชอบกันมากสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ สิ่งที่ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้นะคะ เนื่องจากว่าของเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มีไฟมาให้เหมือนกันค่ะ สามดวงนะคะ ตัวเล็กนี่เลย สวยงามนะคะ และตอนนี้เนี่ยลูกค้าสั่งเป็น Ford FORD ก็คือให้พ่นสีแดงแล้วก็สีดำเงาให้ลูกค้านะคะ สวยงามนะคะตัวนี้ อ่า และตัวนี้เลยค่ะในรูปของไฟตัว C นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider จะต้องเป็นไฟรูปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี เลย และช่วงล่างนะคะของกันชนของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สวยงามนะคะ ใครอยากได้แบบนี้แจ้งมินได้เลยค่ะ มินจัดให้ได้ทุกรูปแบบค่ะ แล้วเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ พิเศษอีกแล้วนะคะ กับตัวนี้เลย แม็กขอบสิบแปดนะคะ Eagle Hill นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะใส่ในเรื่องของตัวยางคันกุ๊กนั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นขอบสิบแปดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีระบุอยู่นะคะว่าหน้ายางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ดูจากตรงนี้ ลายนี้จะบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆค่ะ ขายดิบขายดีลายดอกไม้หรือว่าลายหยดน้ำนั่นเองนะคะ คันนี้เจ๋งจริง และมาค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นมาอยู่แล้วในมากับพร้อมชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเขาอยู่แล้วค่ะ และถัดมานะคะ สิ่งที่มีให้ลูกค้าเพิ่มก็ตัวนี้เหมือนกันค่ะ มีคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีราวหลังคาติดให้นะคะ ให้เหมือนตัว wildtrax เลย และเหมือนตัว wildtrax อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นสติกเกอร์สาดโคลน เป็นลาย Ranger แล้วมีตัว wildtrax เข้ามาให้ด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าสวยงามมาก ค แล้วก็ถัดมาค่ะที่เราแถมให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ซึ่งใครออก Ranger แล้วไม่ใส่ชุดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายรถมันก็จะดูจืดๆดูแบบดูโล้นไม่มีอะไรใช่ไหมแต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะแล้วทีนี้เราก็มาดูภายในตัวรถกันค่ะนะคะ ภายในตัวรถนะคะตัว เอ็กซ์ แอล ที Auto ตัวนี้ค่ะภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะเดี๋ยวลองซูมเข้ามาดูได้นะคะตัวกล้องมาเลยค่ะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะคะซึ่งเราจะยังไม่ได้แกะผ้าออกแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะให้ดูถึงความใหม่อยู่นะคะ อ่าภายในจะดูกว้างขวางนะคะขับขี่สบายค่ะ เอาละค่ะสวยงามนะคะ นั่งกันเป็นแบบครอบครัวได้สบายๆเลยนะคะสี่คนห้าคนก็นั่งได้ค่ะมาดูด้านหลังค่ะ ผู้โดยสารแถวหลังนี่ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความคับแคบเลยนะคะนั่งสบายมาก เอาละค่ะเรามาดูภายในกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อมานะคะรถคันนี้ค่ะจะเต็มไปด้วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะระบบกันล้อล็อกนะคะระบบกันลื่นไถลนั่นเองแล้วก็อีกสำคัญค่ะที่รถ segment ในรถ segment เดียวกันเนี่ยจะยังไม่มีนะคะก็คือตัวนี้ระบบกันพลิกคว่ำนั่นเองนะคะลูกค้าเนี่ยขับขี่ได้อย่างมั่นใจและสบายใจได้เลยค่ะว่าเวลาขับขี่ไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้พลิกคว่ำโดยง่ายดายนะคะ เอาละค่ะเห็นไหมคะว่ารถราคา แปดแสน กว่าบาทของตัว Ford Ranger XLT ของเราราคาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าดีสุดๆเลยค่ะใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของวันนี้ก็ต้องรีบๆจับจองกันแล้วนะคะเพราะว่ามิ้นมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็มีให้นะคะแล้วก็ในเรื่องของจะดาวมากหรือว่าจะดาวน้อยคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ให้แจ้งมิ้นมานะคะมิ้นจัดให้ได้ทุกแคมเปญนะคะและสิทธิพิเศษอีกมากมายสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการนะคะจะมีออก จะมีโปรไปเรื่อยๆแต่ว่าจะหมดเมื่อไหร่คอยดูอีกทีนะคะมิ้นก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตาม Subscribe ที่ช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องเพจผู้จัดการคุณมิ้นด้วยนะคะมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆมากมายให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ ส่ง มอบให้กับคุณธนพัฒน์ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าแล้วค่ะ คุณธนพัฒน์นั่นเองนะคะ วันนี้รถที่เราเตรียมส่งมอบให้กับคุณธนพัฒน์ก็คือตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะออโต้ค่ะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกกันค่ะว่าคุณพี่ธนพัฒน์รู้สึกอย่างไรบ้างที่มาออกรถกับทางมิ้นท์แล้วก็กับทางเรานะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะพี่ธนพัฒน์
ก็โอเคนะครับ ออกง่ายครับ
โอเค ค่ะ
ก็พวกของแต่งของอะไรก็โอเคครับ
ได้ครบไหมคะ
ครับ โอเคครับ จัดเต็มครับจัดเต็มครับ
ครบเลย อันนี้ก็แบบว่ามีแบบนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วมีตรงไหนอยากจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะนิดนึงก็ยังดี
ก็โอเคครับ ของทุกอย่างออกง่ายครับ
ค่ะ
ออกง่าย
ง่ายนะคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ
ค่ะแป๊บเดียวก็ผ่านเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวมิ้นจะพาพาดูรอบตัวรถสักนิดนึงนะคะ ให้กับพร้อมกับพี่ธนพัฒน์เลย อันนี้ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ชอบไหมคะคันนี้
ก็โอเคครับ
โดนเลยเนาะ
ก็ ที่ตั้งใจไว้อะครับ
<laughs> จริงๆอ่ะ นอกจากตัวนี้ได้ได้เล็งตัวอื่นไปบ้างไหมคะ
ก็ตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกก็จะเอาตัว Wildtrak
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เออพอมาดูตัวจริงแล้วก็ตัวนี้ก็โอเคอะครับ
ตัวนี้โอเคจริงๆตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วแล้วราคาก็ไม่แรงแบบว่า
ครับ ครับราคาไม่แรงราคาไม่แรง
ออกได้แบบสบายๆเลยค่ะ แบบไม่ต้องเสียดายเงินเลยค่ะ เพราะราคาไม่แรงจริงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะ ในเรื่องของตัวยางล้อแม็กอันนี้โดนใจไหมคะพี่ธนพัฒน์
ก็โอเคครับ เลือกเองครับ
เลือกเองชอบเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ request มาเลยต้องขอขอบสิบแปดด้วย
ครับ
<laughs>
ต้องการให้ยางมันใหญ่ขึ้นครับ ก็โอเคครับสมใจ
อ๋อ อ่าฮะคันนี้จะขับนิ่มค่ะ ขับได้ทุกท้องถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบถนนลาดยางหรือว่าถนนแบบลูกรังขรุขระอะไรก็ได้นะคะพี่
ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้พอดีทางตัวเล็กเจ้าตัวเล็กก็รีบแล้วเหมือนกันค่ะนะคะ วันนี้มาทั้งครอบครัวเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็ต้องฝากขอบพระคุณพี่ธนพัฒน์ด้วยนะคะ ที่ไว้ใจทางมิ้นให้ให้ดูแลเนาะ
ครับ
ก็วันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปแล้วกับพี่ธนพัฒน์และก็ครอบครัวนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>